สวัสดีครับเราผม pokpongpower นะครับอยู่ใน ในเกม Cat Quest นะครับผม part ที่สามแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวันนี้ผม ไล่เก็บเลเวลมาเพื่อจะทำภารกิจง่ายๆ ครับไล่ฟาร์มมาอย่างเดียวเลยครับร้อยยี่สิบเก้าแล้วฟาร์มมา เออ นี่ผมจะมาทำ quest กระดานนี้กัน ชาวนาจอมคำรามไป ข้าต้องการตามหาแม่ได้โปรดช่วยข้าด้วย ชาวนาผู้นี้ต้องรักแม่มากๆเราควรช่วยเขานะโอเค ไป ชาวนา นักรบที่สุดยอดสองตัวมาอยู่ที่นี่แล้วเพื่อช่วยเจ้าแล้ว กัน แม่ของข้าหายตัวไป เฮ้ย นักเวทได้สร้างคาถาสำหรับตามหาข้า แต่เขาต้องการโลหิตชนิดพิเศษแต่ข้างนอกนั้นมันก็อันตรายกินไปสำหรับข้ากัน แล้วโลหะนี้อยู่ไหนไหนกันล่ะ อืมมันอยู่ที่นี่ ตรงที่ข้าทำเครื่องหมายไว้เฮ้ย เราจะหาโลหะให้นะให้เอง แมวน้อยจอคำราม เฮ้ย แปลกๆกันเนี่ยมันเริ่มคำรามมาแล้ว ดีมันคำรามเฉยเลยแมว มันอยู่ในถ้ำ อืมมันคงหายากหน่อยนะเพราะ monster ข้างในอย่างนั้น จัดการให้หมดเป็นอย่างแรกโอเคไปเลย ตอนนี้เราไม่กลัวแล้วครับ หมดแน่นอน นี่ เอาฟันอย่างเดียว ไปฟาร์มมาแล้ว ไม่กลัวแล้วเอาเนี้ย part แรกๆนี้ตายยังบ่อย โอเค เอา ต้องเคลียร์ให้หมดเหรอโอเคได้เลย มา โอเค โอเค เฮ้ย คุณพบหมวกโลหะสัตว์ประหลาดฝังอยู่ที่นี่เฮ้ยเราได้มาแล้วนี่หว่าอันนี้ นั่นหรือเปล่าหมวกหน้าตาหน้าขนลุกจังเลยหืม เฮ้เจ้ามานี่สิ อะไรวะ ข้าเห็นเจ้ากำลังช่วยแมวบ้องอะ แมวบ้อง อืมเจ้าหมายถึงชาวนาจอคำรามนั่นหรือ ก่อนนี้เขาเคยพูดบางอย่างเกี่ยวกับ ว่าเขาได้ยินเสียงข้างในหัวเอ้ย หลังจากนั้นเขาก็เริ่มขอหอนคำรามบ้า บ้านั่นแบบไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยเลยเอ้ยเออ การคำรามนั่นไม่ปกติเหรอหรือ ยังไงก็เถอะข้าแค่อยากจะเตือนเจ้าไปละ มีแบบเรื่องแปลกๆแน่บางอย่างแปลกๆมาหาชาวนาก่อน ข้าได้หมวกหน้าตาประหลาดแก่ชาวมา โอ้เจ้าหามันเจอ yes นี่จะช่วยข้าได้ เฮ้ย สงสัยแล้วเว้ย โอ้ไม่ใช่เออเออไม่ใช่ข้าหมายข้าหมายถึงช่วยข้าตามหาแม่ตาหากกัน หมวกนี่น่ะทรงพลังมาก คาถาที่ใช้ตามหาน่ะ ต้อง ใช้พลังมาก ขนาดนี้หรอกเจ้ารู้ไหม อย่ามาจุ้นโอ้โหมีการมาดุเลยอะนี่รางวัลของเจ้าแล้วกลับมาอีกนะข้าต้องการให้เจ้าช่วยเหลืออีก มารับต่อเลยคืออะไร พิธีกรรมกัญชาแมวอ้าว ข้าต้องการความช่วยเหลือในการทำพิธีเพื่อหาแม่ของข้า แมวเหมียวเจ้ากำลังกลับมาอีกแล้ว แปลกๆมาอีกแล้ว กันนักเวทบอกว่าแม่ของข้าติดอยู่ในคำสาป เราต้องทำพิธีกัญชาแมว เพื่อทำลายมัน go ที่แม่ของเจ้าไปพัวพันกับความยุ่งยากแบบนี้ได้ยังไง ที่นี่กัญชาแมวอยู่บางส่วน โรยมันโรยรอบพุ่มไม้นั่น ข้าจะเข้าร่วมด้วยทีหลัง go อะไรวะ แปลกๆนะเนี่ย คุณได้โรยกัญชาแมวจำนวนหนึ่ง บนพุ่มไม้ อืม แล้วก็โปรยกัญชาแมวตรงนี้ด้วยอ้าวโอเค ตรงนี้ด้วยเหรอ เอางี้ที่สุดท้ายละมีสามที่เฮ้ย เยี่ยมมาก go นี่เดินเข้าไปตรงใจกลางของสามเหลี่ยมโอเคได้ ว้าวเฮ้ยมันขู่แล้ว ด้วยนามของเทพเจ้าแมวเราต้องออกไปจากที่นี่ โอ้ เฮ้ย วักเจ้าชาวนานั่นคิดอะไรของเขาอยู่เนี่ย เอ๊ะดูนี่สิวงแหวนพิธีเริ่มแตกออก อะไรวะ โดนหลอกปะเนี่ย นั่นมันอันตรายนะเจ้าดึงหนวดเจ้ามาใช้ใช้ข้าวนี้ เจ้านะเราข้าไม่รู้เลยจริงๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ข้าสาบาน ข้าปิดประกาศอีกทีคราวหลังนี่คือรางวัลของเจ้า มา วงแหวนรับไปเลยเวทอะไรของเขาเนี่ย นักเวทเพิ่มพบบางอย่าง เกี่ยวกับแม่ของข้าได้โปรดช่วยข้าด้วยโอเค เฮ้ย นักเวทได้พบขั้นตอนต่อไปเพื่อจะเป็นอิสระแล้วอะอิสระของแม่ข้าแน่นอนอิสระภาพ เจ้าดูมีพิรุธสุดๆเลยนะรู้ไหม เจอกันข้างนอกข้าจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง go โอ้เนี่ยขู่อะ มันจะตรงนี้เลยกัน เฮ้ย ทีนี้ก็วาง วิ่งตามเข็ม นาฬิกาสามรอบกันโอเค อืมโอเค ตึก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  ผมว่าชาวนานี่แม่งเป็นไปสายนอนเลยวะ คราวนี้วิ่งทวนเข็มนาฬิกาสองรอบ ฮะนี่จะล้อใครหรือเปล่าเนี่ย โดนหลอกแล้วเนี่ย นั่นมีความสุข มากดูมันได้ผลก้า โอ้เฮ้ยมันขู่เลยเว้ยพระเจ้าแมวช่วยด้วยนั่นมันวงแหวนอีกแล้ว เฮ้ย มา เตรียมเลยคนบุญจะให้ดีเฮ้ย อะไรมาเหรอ พร้อมทุกเมื่อโอเค มาเลย พร้อมยันทุกก้อนขน นั่นนั่นนั่นมัน บอลขนปุกปุยจริงอะ เห็นไหมคราวนี้มี monster เฮ้ย ก็ดีที่ตอนนี้เจ้ายังดูโอเคอยู่ชาวนา เหลืออีกนิดหน่อยทองคำ เช็คกระดานภารกิจแล้วก็มาอีกทีแล้วกันนะรางวัลของเขาเจ้านี่เอ้า เฮ้ย ชาวนาเองหลอกเราปะเนี่ยเราเราทำอะไรเนี่ย อิสรภาพนี่ไง นักเวทกลับมาหาข้าแล้วเร็วเข้าแม่ของข้ากำลังรออยู่ มาไป นี่ครั้งสุดท้ายแล้วข้าสัญญา เราต้องไปเคลียร์สถานที่นี่ให้เรียบร้อยที่คำข้าคำมุ่งหมายไว้โอเค แล้วก็เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เลย ไปแล้ววะ มันคืออะไร เฮ้ย พาไปไหนวะเนี่ยไกลปะเนี่ย อ๋อในถ้ำเหรอ เหมือนไปที่นี่แหละพร้อมนะเจ้าสหายเหมียว ไปดิ เฮ้ยฟาร์มมาแล้วกลัวอะไร จัดเต็มฟันทีเดียวตาย เราฟาร์มมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำ part ครับ อี พี ที่แบบว่าบอกว่า ผมไปฟาร์มตรงไหนมาบ้างครับเลเวลเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยค่อยทำนะวันนี้ทำเรื่องก่อนโอ้ไปย่างนี่เกิดอะไรขึ้นเราเราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย ออกเลยเหรอ วงแหวนพิเศษแตกออกเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดินทางไปเราไปไหนเนี่ย โอเคไป วงแหวนนั่นอีกแล้ว นี่มันชี้ไปที่แบบเหมือนที่เดิมเลยเนี่ยอันเนี้ยวงแหวนที่เดิมเลยนี่ มันตีเป็นวงเว้ย นี่ไง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนั่นหมวก จากตอนที่นั้นหรือเปล่าเนี่ย เขาเขาเดินจากไป มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เฮ้ย โอ้โหข้าเป็นอิสระแล้วไม่ใช่แม่แล้วเนี่ยที่หมายมันเป็น ปีศาจชัดๆเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น เขาเขาเข้าไปแล้ว เราต้องตามหาเจ้าคนนั้นเดี๋ยวนี้ ไอ ชาวนาแม่งหลอกกูเนี่ย ชาวนาอะไรมานะเราทำลายม้วนคาถาแล้วแล้วแต่มีบางอย่างมีทรงพลังมากเอาลวงมา ฮะ นี่ข้ารู้จักพวกเจ้าเหรอเจ้าทำลายม้วนคาถาอะไรฮะฮะใช่ก็เจ้าบอกให้ทำไง โอ้เหมียว ข้าเริ่มจำเรื่องราวเรื่องเร็วๆนี้ได้แล้ว และข้ายังได้ยินเสียงหอนคำรามอยู่ในหัวของข้าอยู่เลย ฮะ เราจะบอกว่าเราไม่ได้คุยกับเจ้าตลอดมา เวลานี้เลยเหรอ โอ้ อาแมวนี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ย ถ้ามันคุยกับข้าอีกครั้งข้าจะแจ้งไปในประกาศ เฮ้ย ผมว่าแมวมันโดนสิงว่ะ ชาวนาโดนสิง นี่ไง เราต้องไปจัดการให้หมด ข้ารู้ว่าข้ารู้แล้วละอะไรที่ปล่อยออกมา มันอยู่มันอยู่ไหนโอเค มันคุยกับข้าแล้วบอกชื่อมาว่า มันชื่อดาโค้ดเฮ้ย โดนสิงยิงด้วยวะ ของเราจะอยู่ตลอดมาที่ร้าน ที่ลาบเหนียว เหรอ มาเร็วสหายเหมียว มาทำให้มันจบๆไปกันเถอะ หมาเต้ ไม่กลัวแน่นอนครับวันนี้ เรา ได้ฆ่าทุกตัวครับตอนนี้มา นี่ไงล่ะดวงวิญญาณนี้ให้ความรู้สึกเหมือนดังกรเลย โอ้ จะเป็นหนึ่งในผู้หยุดความทุกข์ทรมานของข้าได้หรือเปล่า ไม่เอาจะพูดอะไรอ่ะ เฮ้ยโหหนึ่งฟันเลยเหรอ เอาดีครับ นี่เป็นไง มันอยู่นั่น ดาโคสขังไว้ข้าไว้ที่นี่ข้าอ่อนแอเกินกว่าที่จะช่วยทำอะไรได้ ขอบคุณที่เจ้า ทำให้ข้าจากไปอย่างสงบได้แล้วโอเค มาช่วยเหรอเนี่ย เราช่วยคนไว้ ดาโคสอ่า นี่พวกเจ้าข้าอยู่นี่ เห็นวะ ข้ากังวลมากเลยข้าดีใจจริงๆที่เจ้าจบลงได้ดี มันถูกกับดักวิญญาณมังกร จะมีสายเลือดเกี่ยวพันกับมังกรรู้ไหมมังกรนักกระซิบ มันจะสุดๆไปเลย ไม่เอาไม่ดีกว่านี่คือของตอบแทนสำหรับปัญหาทั้งหลายทั้งหมด โอเคให้ โอเค เรามาดูซิว่า มี มี อีกไหม โอ้ยชาวนาผมว่าชาวนาไม่ไม่ได้หรอก มันโดนคำสาปไปครับ แล้วเหมือนมันกระซิบมันกระซิบให้ช่วยเหลือปลดปล่อยมัน ไม่ใช่ปีศาจอะไรหรอกมันเป็นนักรบนั่นแหละผมว่านะ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญเชิญชม part part ต่อไปนะครับผม ถ้ายังไงชอบก็เชิญกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม